อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะจ้าพี่จ๋าวันนี้ได้ไปเหมาพระมาหนึ่งชุดนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นชุดสวยๆเลยนะคะพี่ขาไม่มากมายนะพี่นะแต่ก็พอมีนะพี่จ๋านี่นะคะฝากพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยเนาะพี่เนาะอ้าวนี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจ้ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ นี่เป็นช่องทางการติดต่อไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่สระโอรอเรือสอเสือค่ะติดต่อกันเข้ามานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะอ้าววันนี้เรามาดูรายการที่หนึ่งนะคะพี่ขา อ่านี่นะคะพี่ นี่จ้ะรายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะอ่าพี่ชมเนื้อหนังด้านในนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่จ๋าไม่ชัดเจนแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ นี่นะคะพี่ขา อ้าวรายการแรกนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะไม่ค่อยชัดเจนนะจ๊ะพี่จ๋ายังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ขา มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ทักกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะนี่นะพี่ร่องรอยการแตกร้าวนะคะที่พี่ขาเป็นรอยร้าวที่เลี่ยมนะพี่นะ เก่าๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ชมด้านขอบนะพี่นะนี่ค่ะพี่เลี่ยมท่านขอบเก่ามากเลยพี่จ๋า นี่นะคะพี่รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่าค่ะ รายการที่สองวันนี้นะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะพี่นะเก่าๆนะพี่จ๋า มีคราบนะพี่นะคราบความเก่าคราบเขียวๆนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมหมายเลขที่สองนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะจ้าพี่พี่หมายเลขที่สองค่ะ นี่ค่ะรายการนี้เนาะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อนะจ้าพี่จ๋าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ มีคราบเขียวๆดำๆนะพี่จ๋าคราบอ่าเขาเรียกคราบอะไรก็ไม่รู้พี่ข้างหน้านี้นะติดตามซอกนะคะพี่ขา นี่นะจ้าพี่พี่รายการนี้เป็นหมายเลขสองเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมค่ะ หมายเลขที่สามเป็นสมเด็จเก่านะพี่นะพิมพ์เส้นได้นะจ้าพี่จ๋าเป็นเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ อ่าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ขาเป็นพิมพ์สวยๆสภาพสมบูรณ์สวยนะพี่นะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สามสมเด็จเก่านะพี่นะ นี่จ้ะพี่ๆเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆอ่านี่จ้ะ นี่นะคะเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะพี่จ๋าสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะเอาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่พี่อ้าวหมายเลขที่สี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋ามีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สี่นะจ๊ะพี่พี่สมเด็จเก่าๆแตกลายงามันๆนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่านี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ เนื้อด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ อ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่สี่ค่ะ อ้าวหมายเลขที่ห้านะคะพี่ขาเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขาเป็นจอบรูปไข่หลวงพ่อปไหลนะคะพี่นะเก่าๆมีคราบเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ รายการนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นด้านขอบจ้ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะหลังเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่พี่สนใจนะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไปหาถ่ายรูปให้เพิ่มเติมให้นะคะพี่ขายังไงติดต่อกันเข้ามาจ้ะรายการนี้เป็นหมายเลขที่ห้านะคะพี่ขาหมายเลขที่หกนะพี่จ๋าเป็นนางกวักงาแกะนะพี่นะ เป็นเนื้อเหลืองๆเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆมันๆเลยนะพี่นะ พี่ดูคราบนะคะพี่ขาตามร่องนะพี่นะ รายการนี้เป็นนางกวักนะคะพี่ขานางกวักงาแกะนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นสีออกเหลืองนมข้นเก่าๆนะพี่จ๋า อ่าประมาณนี้เลยนะพี่นะเป็นนางกวักงาแกะนะคะพี่พี่เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ อ่าเนื้อของจริงเป็นสีเหลืองนะคะพี่ขาออกเหลืองๆมันๆนะพี่นะ อันนี้โดนแสงไฟสีจืดไปนะจ๊ะพี่จ๋านี่เป็นนางกวักงาแกะหมายเลขเจ็ดนะพี่นะ เอาหมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขาพี่ดูนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะ มีคราบความเก่าใบหน้าใบตาตัวหนังสือนี่ยังคมชัดนะคะพี่ขานี่เป็นด้านขอบจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ขาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่นะคะยันหลังยังชัดเจนนะพี่นะเหรียญเก่าสภาพใช้แต่ยันหลังยังคงมองชัดเห็นนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หมายเลขเจ็ดนะคะพี่นะเป็นประมาณนี้จ้ะ อ่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่ขาเป็นรูปถ่ายนะพี่นะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดูรูปถ่ายใบนี้นะพี่นะรูปถ่ายเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมโบราณเก่าๆไว้จับขอบเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ <coughs> เป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่านะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นเลี่ยมเก่าๆลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้านี่เป็นหมายเลขแปดนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงปู่สุขเนาะอ้าวหมายเลขที่เก้านะคะพี่ขานี่จ้าพี่พี่หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญเอ่อเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่ขามีตอกโค้ดแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าสวยๆนะจ้าพี่จ๋าสภาพใช้แต่ยังดูสวยนะพี่นะ ยันหลังยังคมชัดสวยจ้าพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา เป็นเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมหมายเลขที่เก้านะคะพี่พี่นี่จ้ะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะติดต่อกันเข้ามาพี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะพี่จ๋าเดี๋ยวบ้าน add ไลน์ไปหาถ่ายรูปเพิ่มเติมให้จ้ะ รายการนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนหลวงพ่อโหน่งหมายเลขสิบนะพี่นะ พี่ชมเนื้อนะพี่นะเป็นเนื้อเก่าๆกันนะจ๊ะพี่จ๋า อยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนนะพี่นะเป็นเนื้อเนื้อด้านในนี่แบบมีคราบความเก่าเต็มเลยนะพี่นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่พี่นี่ค่ะพี่เลี่ยมเก่าไว้นะพี่นะ เลี่ยมเก่าเก่าแบบนี้เลยนะพี่จ๋า อ่านี่นะคะรายการนี้เป็นเอ่อ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ เป็นลักษณะมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ ประมาณนี้หมายเลขสิบนะพี่นะ หมายเลขสิบเอ็ดนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่พี่ขา นี่จ้ะพี่เป็นลักษณะซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ามีคราบความเก่ามาเต็มคาราเบลเลยนะพี่นะ นี่นะจ๊ะ ด้านขอบนะพี่นะด้านหลังนะพี่นะ นี่ค่ะพี่รายการนี้เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งหมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหมายเลขสิบเอ็ดเนาะพี่เนาะอ้าวนี่เป็นหมายเลขสิบสองนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าพี่ชมเหรียญนะคะพี่ขาเป็นเหรียญโสธรลงยานะพี่นะ เลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้นะพี่จ๋ามองนี่แทบไม่เห็นด้านในเพราะอยู่ในเลี่ยมสองสี่หกศูนย์นะพี่นะ เป็นเหรียญโสธรลงยาสองสี่หกศูนย์นะคะพี่ขา ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋าไม่ค่อยชัดเจนเพราะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ นี่ค่ะ รายการนี้หมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญโสธรลงยานะจ๊ะพี่พี่เป็นอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาด้านในนี่เป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะพี่นะ เดี๋ยวโทรติดต่อกันเข้ามานะพี่เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้จ้ะ หมายเลขสิบสองนะคะพี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธบาทห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าชมรายละเอียดเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะ อ่าเส้นสายลายยันยังคงคมชัดสวยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทห่วงเชื่อมนะคะพี่นะ สวยๆเลยจ้ะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่นะนี่ค่ะพี่ อีกด้านหนึ่งนะพี่จ๋าชมห่วงเชื่อมด้านบนเนาะพี่เนาะนี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋า เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นหมายเลขสิบสามจ้ะ อ้าวหมายเลขสิบสี่นะคะพี่ขาหมายเลขสิบสี่นะพี่เป็นเอ่อล็อกเก็ตหลวงพ่อสายทองรุ่นแรกนะพี่นะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตพร้อมเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋ารับไปพร้อมใช้นะพี่นะ รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสายทองรุ่นแรกนะจ๊ะพี่พี่ อ่าประมาณนี้เลยนะพี่นะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสายทองนะจ๊ะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมนะพี่นะรับไปพร้อมใช้เลยนะคะองค์นี้เนาะพี่เนาะ เลี่ยมไว้อย่างดีนะพี่นะเป็นเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะสวยๆเลยจ้ะหมายเลขสิบสี่นะคะพี่ขาอ้าวหมายเลขสิบห้านะพี่นะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆอ่าพี่ชมความเก่านะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่านี่เป็นด้านหลังนะพี่นะเก่าๆกันแบบชนิดที่ว่ามองไม่เห็นด้านในกันแล้วนะพี่นะ รายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ้าพี่ๆเก่าๆกันเป็นเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นรูปถ่ายเนาะพี่น้องหมายเลขสิบห้าจ้ะนี่นะคะ อ้าวหมายเลขสิบหกนะจ้าพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะ อ่าพี่ดูคราบความเก่านะจ้าพี่จ๋าผูยมาเต็มเลยพี่ นี่นะคะพี่ขาใบหน้าใบตาหลวงปู่หมุนรายละเอียดคมชัดสวยมาเป็นคราบแบบนี้นะพี่นะแม่กล้าแม่แม่บ้านไม่กล้าทำความสะอาดแค่ออกหรือยังไงนะพี่นะมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่ค่ะอันนี้มีตอกโค้ดนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่พี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา ประมาณนี้นะพี่นะหมายเลขสิบหกจ้ะ เอ้าหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะอ่าพี่จ๋ามีต่อโค้ดแดงแบบชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่พี่มีตอกโค้ดโค้ดชัดๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะนี่เป็นด้านขอบจ้ะ ด้านหลังของเหรียญนะพี่นะนี่นะพี่นะ อ่านี่เป็นนูนๆออกมาสองห้าหนึ่งสามนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาหลวงพ่อแดงต่อโค้ดปีหนึ่งสามเนาะพี่เนาะ นี่นะคะไม่เอ่อพลิกไม่ทันหันไวแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่พี่ยังไงโทรหรือทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ รายการนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะหมายเลขสิบแปดเป็นขุนแผนเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่นะ อ่าพี่ชมเนื้อดินองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่สภาพเนื้อดินเก่าๆมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมานะพี่นะ นี่นะพี่นะเก่ามากๆเลยจ้ะพี่จ๋าขุนแผนนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่พี่รายการนี้เป็นขุนแผนเนื้อดินเก่าๆมีแร่ดอกมะขามโชว์นะพี่จ๋าผุดขึ้นมาโชว์เต็มเลยนะพี่นะ อ่านี่ค่ะพี่ รายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผน ขุนแผนเนื้อดินเก่ามีแร่ดอกมะขามนะคะพี่ขาประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่จ้ะ รายการนี้เป็นหมายเลขสิบแปดนะจ๊ะพี่จ๋าขุนแผนเก่านะคะพี่ขาขุนแผนเนื้อดินเก่าหมายเลขสิบแปดเนาะพี่เนาะอ่ะ หมายเลขสิบเก้านะจ๊ะพี่เป็นเต่าเต่าเสาห้านะคะพี่ขา เต่าเสาห้าหลวงปู่หลิวนะพี่นะมีสองตัวนะพี่จ๋า วัดไร่แตงทองนะพี่นะมีตอกโค้ดนะจ๊ะพี่จ๋าอ่านี่ค่ะ รายการนี้เป็นเต่าเสาห้าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่ค่ะเป็นด้านขอบนะพี่นะ ไม่ชัดเจนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่เนาะ ยังไงติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะ อ่านี่จ้ะพี่จ๋ายันหลังชัดสวยนะพี่นะรายการนี้เป็นเต่าเสาห้าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขา เป็นเต่าเสาห้าหลวงปู่หลิวคมชัดสวยนะพี่นะ นี่ค่ะประมาณนี้หมายเลขสิบเก้านะพี่นะ หมายเลขยี่สิบนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่มีต่อโค้ดเช่นกันนะพี่จ๋าเป็นเต่าเสาห้าเหมือนกันนะพี่สองตัวนี้มาคู่นะคะพี่ขา สวยงามเหมือนกันนะพี่นะยันหน้าหลังยังคมชัดสวยนะคะพี่ขาวัดไร่แตงทองแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะ อันนี้เป็นได้ใต้ท้องนะพี่นะยันนี่ชัดสวยทั้งสองตัวนะพี่นะ โค้ดชัดทั้งสองตัวนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ๆที่สนใจเป็นบริการเก็บเงินปลายทางแม่บ้านมีนะพี่นะโทรมาบอกเบอร์ทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเต่าเสาห้าหลวงปู่หลิวหมายเลขยี่สิบนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อกวยมีจานนะพี่จ๋า อ่ามีชื่อหลวงพ่อกวยนะพี่นะพี่ดูจานด้านข้างนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่พี่เป็นลักษณะมีจานเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา มีจานรอบเลยนะพี่นะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแบบนี้นะพี่นะ อันนี้เป็นด้านขอบจ้ะพี่ ด้านหลังของเหรียญนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขามีจานเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะพี่ขาเป็นเนื้ออันปาก้านะพี่นะองค์นี้นะคะพี่ ยันหน้าหลังนี่คมชัดนะพี่นะยังชัดอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญสภาพใช้แต่ก็ยังมองเห็นคมชัดอยู่เนาะพี่เนาะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาหมายเลขยี่สิบเอ็ดจ้ะ หมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อสดปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะ นี่นะคะพี่พระมงคลเทพมุนีนะคะพี่ขาปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ่าทำไมชัดเจนยังไงแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ นี่นะคะนี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสดปีสองพันห้าร้อยจ้ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้นะพี่นะ ห้าธันวาสองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสดปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเนาะอ้าวหมายเลขที่ยี่สิบสามนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญรอเก้าเนื้อนวะนะพี่นะเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะพี่ขาเป็นเนื้อนวะนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ นี่นะพี่นะ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเนื้อนวะนะคะพี่ขาโอ้สวยมากเลยนะพี่เหรียญนี้นะคะอยู่ในเลี่ยมถ้าไม่ชัดเจนแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขา ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจ้ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ นี่จ้ะพี่รายการนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเนื้อนวะพร้อมเลี่ยมนะพี่นะเป็นเลี่ยมไว้รับไปพร้อมใช้หมายเลขยี่สิบสามจ้ะพี่ เอาหมายเลขยี่สิบสี่นะคะพี่ขาเป็นชินราชหล่อโบราณนะพี่นะ อ่าพี่ชมเอ่อ ความเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่ รายการนี้เป็นชินราชนะคะพี่ขาหล่อโบราณนะพี่นะ พี่ดูเอ่อคราบนะคะพี่ขาคราบนะพี่นะคราบเก่าตามเบ้าวงแขนนะพี่นะ นี่นะจ้าพี่พี่เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ารายการนี้นะจ้าพี่จ๋ารายการนี้เป็นเอ่อ ชินราชหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ นี่นะคะ เป็นชินราชหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆหมายเลขยี่สิบสี่จ้ะพี่จ๋า เอาหมายเลขยี่สิบห้านะพี่เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะจ้าพี่จ๋าอ่าพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆพร้อมเลี่ยมนะพี่จ๋าสวยๆเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะพี่นะ อ้าวนี่ค่ะเป็นเนื้อด้านหลังไม่ชัดเจนยังไงติดต่อมานะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะพี่นะพี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมาได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขา พี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะพี่นะโทรกันเข้ามาสายด่วนกันเข้ามาสะดวกรวดเร็วนะพี่นะ สั่งไว้ว่าเอาเบอร์ไหนเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้จ้ะนี่นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนหมายเลขยี่สิบห้าจ้ะ อ้าวหมายเลขยี่สิบหกนะคะพี่คะเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะ อ่าเก่าๆสภาพใช้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พี่เป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้สภาพใช้เลยนะพี่นะ อ่าประมาณนี้นะคะพี่ขาเก่าๆสภาพใช้สวยๆนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆสภาพใช้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ขา ด้านหลังนะพี่นะสภาพใช้แต่ก็ยังคงมองเห็นเส้นสายลายยันอยู่นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญชินราชนะพี่นะเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะ เออเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูตรงห่วงเชื่อมนะพี่จ๋าน่าจะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นห่วงเชื่อมเขาเชื่อมติดนะพี่นะ อ่านะคะพี่เป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขาอ้าวหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ เป็นเอ่อตลับสีผึ้งนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะพี่นะ อ่าพี่ชมตลับสีผึ้งนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นฝานะพี่นะ นี่นะคะ วัดระหารไร่แบบนี้นะพี่นะโอ้เก่าๆเลยพี่จ๋า นี่นะคะพี่ด้านในนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะมีตะกรุดสองดอกมีขุนแผนแล้วก็มีแผ่นทองแดงปั๊มนะคะพี่ขาเป็นโคดศาลาหลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการนี้นะคะพี่ขา เป็นขุนแผนหลวงเอ้ยเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่พี่ มีต่อโค้ดแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆเป็นตลับสีผึ้งนะจ๊ะพี่จ๋า หลวงปู่ทิมแบบนี้นะพี่นะเหมือนมีเอ่อพระธาตุหรือเปล่าพี่เป็นเม็ดใสๆอยู่ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะพี่พี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะพี่นะอ่านี่จ้ะหมายเลขยี่สิบแปดนะคะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้สภาพใช้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นรุ่นสองนะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสองเนาะพี่เนาะ สภาพใช้นะคะพี่พี่นี่จ้ะ ด้านหลังนะพี่นะนี่ค่ะพี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาสภาพใช้เก่าๆเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะประมาณนี้เลย ไม่ชัดเจนยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ยังไงโทรหรือทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะอ้าวรายการนี้หมายเลขยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา วัดช้างให้รุ่นสองค่ะหมายเลขยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จคะแนนนะคะพี่ขาสมเด็จคะแนนวัดเอ่อระฆังเลี่ยมเก่านะพี่นะ เลี่ยมเก่าๆกรอบลานๆนะจ๊ะพี่จ๋า สนใจนะพี่นะโทรเข้ามาทักเข้ามาได้จ้ะ นี่นะคะพี่เป็นด้านหลังนะ มีเป็นรูห่วงห้อยสองรูนะพี่นะ นี่ค่ะพี่รายการนี้นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จคะแนนนะคะพี่ขาวัดระฆังเนาะพี่เนาะเก่าๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆหมายเลขยี่สิบเก้าจ้ะ อ้าวหมายเลขสามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่เป็นเสมาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่อยู่ในเลี่ยมนะคะ ยันหลังสี่เหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ อ่า รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ นี่นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะจ๊ะพี่จ๋ามีเป็นยันสี่เหลี่ยมอยู่ด้านหลังเป็นลักษณะเหรียญเสมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะ รับไปพร้อมใช้ค่ะ นี่นะคะ เป็นหมายเลขสามสิบจ้ะ หมายเลขสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นด้านขอบจ้ะ อ่าด้านหลังนะพี่นะหลังของเหรียญจ้ะ นี่นะคะพี่พี่ เป็นลักษณะนะคะพี่ขาเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะเป็นลักษณะห่วงเชื่อมด้านบนแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆเลยนะพี่นะสภาพใช้เนาะยังไงติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่พี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ นี่เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดนะพี่นะเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะพี่ขานี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขสามสิบสองนะพี่นะหมายเลขสามสิบสองแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าหมายเลขสามสิบสองนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นรูปหล่อนะพี่รูปหล่อพระสังฆราชนะคะพี่ขาเนื้อนวะปีสี่หกนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เป็นเนื้อนวะปีสี่หกนะพี่นะ อ่ามาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อนะคะพี่ขา รูปหล่อสมเด็จพระสังฆราชนะพี่นะเนื้อนวะปีสี่หกนะคะพี่ขาสภาพนี่ยังสวยสมบูรณ์นะพี่นะ อ้าววันนี้นะคะพี่ฝากพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านทุกความห่วงใยนะพี่นะกราบขอบพระคุณไปยังพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆเอ่อยังไง โทรมาได้นะคะพี่ขาโทรเข้ามาที่เบอร์นี้แล้วสั่งไว้ได้เลยนะพี่นะ รับเป็นองค์ไหนหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะพี่ขาบอกเบอร์โทรทิ้งที่อยู่ไว้นะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งให้เป็นปลายทางเก็บตังค์หน้าบ้านจ่ายตังค์หน้าบ้านได้เลยค่ะพี่ขา นี่เป็นช่องทางการติดต่อเนาะพี่เนาะอ่ะวันนี้นะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่กราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่น่าสอบถามขอรูปถ่ายเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้จ้ะวันนี้ขอจบคลิป อี พี สองศูนย์หก ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า